กระทรวงสาธารณสุข โดยนายแพทย์กิติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์โสภณเมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้มีนโยบายการพัฒนาระบบหมอพร้อม เพื่อให้ก้าวสู่ Digital Health Platform ของประเทศ และนายแพทย์ปราโมทย์เสถียรรัตน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 8 ผู้บริหารเขตสุขภาพที่ 8 ได้นำนโยบายดังกล่าวมาขับเคลื่อน มีการนำร่องพัฒนาระบบหมอพร้อม ในเขตสุขภาพที่ 8 ประกอบด้วย MOPH Home Isolation หมอพร้อม Station e-Donation iClaim Digital Signature สต็อกวัคซีน MOPH Alerting and Appointment MOPH Laboratory MOPH Pharmacy MOPH Diagnosis MOPH PHR และระบบยืนยันตัวตนชาวต่างชาติ ซึ่งพบว่าหน่วยบริการในเขตสุขภาพที่ 8 ได้ใช้ระบบหมอพร้อม ให้เกิดประโยชน์กับประชาชน ตั้งแต่บริการระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ นอกจากนี้ยังขยายผลการใช้การออกใบรับรองแพทย์ Digital Signature ในระบบหมอพร้อม ซึ่งเป็นใบรับรองแพทย์อิเล็กทรอนิกส์ ป้องกันการปลอมแปลงเอกสาร ง่ายต่อการตรวจสอบ และลดขั้นตอนการทำงาน เพิ่มความสะดวกต่อผู้รับบริการ ประกอบการขอรับรองเอกสารของผู้พิการ เพื่อขอรับสวัสดิการ โดยนำร่องที่จังหวัดหนองบัวลำภู มีการหารือแนวทางการดำเนินงาน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ เขตสุขภาพที่ 8 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลหนองบัวลำภู องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลนาวังเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ให้สามารถเชื่อมโยงระบบฐานข้อมูล ใบรับรองแพทย์สำหรับการออกบัตรผู้พิการได้อย่างรวดเร็ว เป็นต้นแบบนำร่อง นาวังโมเดล เกิดความสะดวกให้กับผู้พิการในการขอรับเบี้ยยังชีพ เป็นประโยชน์โดยตรงกับผู้พิการ และถือเป็นการให้บริการภาครัฐรูปแบบใหม่ ที่มีการใช้ระบบดิจิทัล มาปรับรูปแบบการให้บริการที่ทันสมัย และสามารถทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพร้อมที่จะขยายผลการดำเนินงานไปยังทุกหน่วยบริการในเขตสุขภาพที่ 8 ต่อไป